insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News จุรินทร์ยอมรับนราพัฒน์ขอออกสสกลับไปอยู่กระทรวงเกษตร เผยอันวาโดนบล็อกไม่ให้ประชุมสสใต้ประชาธิปัตย์ เปิดทางหาพรรคใหม่ ชี้อยู่ร่วมกันต้องทำตามมติพรรค ยันประชาธิปัตย์พร้อมประชุมร่วมรัฐสภา ถกกฎหมายลูกเลือกตั้ง เตรียมเปิดตัวผู้สมัครสสใต้ชุดใหม่ เวลา เก้านาฬิกา วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ทำเนียบรัฐบาล นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ให้สัมภาษณ์กรณี นายนราพัฒน์แก้วทอง รองหัวหน้าประชาธิปัตย์ จะขอลาออกจากสสบัญชีรายชื่อ เพื่อกลับไปดำรงตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ว่าตนทราบเรื่องนี้มาล่วงหน้าแล้ว จากนายนราพัฒน์เองว่าจะขอกลับไปทำงานที่กระทรวงเกษตร ทั้งนี้หากมีการลาออกจากสสบัญชีรายชื่อแล้ว ก็ต้องเลื่อนรายชื่อลำดับถัดไปขึ้นมาตามกระบวนการของรัฐสภา ผู้สื่อข่าวถามว่าเป็นชื่อของนายเจือราชสีห์ อดีตสสสงขลาที่มีชื่ออยู่ในลำดับที่ ยี่สิบเก้า ใช่หรือไม่นายจุรินทร์กล่าวว่าให้เป็นไปตามบัญชีรายชื่อของพรรคประชาธิปัตย์ เมื่อถามว่าจะมีใครลาออกจากตำแหน่งสสอีกหรือไม่ เนื่องจากมีกระแสว่านายชัยยศจิระเมธากร สสบัญชีรายชื่อ จะลาออกจากสสเพื่อไปดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมือง หรือที่ปรึกษาด้วยเช่นกัน นายจุรินทร์กล่าวว่านายชัยยศเป็นสสที่เพิ่งได้รับการเลื่อนลำดับขึ้นมา ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเหตุผลของแต่ละคน ขอให้มาพูดคุยกันก่อน ขณะเดียวกันก็จะเป็นโอกาสดีที่ให้ผู้อยู่ในบัญชีรายชื่อลำดับถัดไปได้มีโอกาสเลื่อนขึ้นมา เมื่อถามว่าข้ออ้างของนายนราพัฒน์ในการขอลาออกจากตำแหน่งสสฟังขึ้นหรือไม่ เพราะก่อนรับตำแหน่งควรพิจารณาตัดสินใจให้ดีซะก่อน นายจุรินทร์กล่าวว่าการมีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อเกิดขึ้นก่อนที่พรรคจะมาร่วมเป็นรัฐบาล อย่างไรก็ตาม ตนคิดว่าเรื่องนี้ไม่มีปัญหา เพราะไม่ได้ทำให้พรรคประชาธิปัตย์ขาดสสในสภา เนื่องจากจะมีผู้ได้รับการเลื่อนลำดับขึ้นมาทำหน้าที่สสแทน เมื่อถามถึงสถานการณ์การเมืองในจังหวัดพัทลุงที่มีข่าวว่าสมาชิกในตระกูลธรรมเพชรทั้งหมดจะย้ายออกจากประชาธิปัตย์ไปอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติ ซึ่งมีข่าวว่านางสาวสุพัชรีธรรมเพชรอดีตสสพัทลุงประชาธิปัตย์จะย้ายไปด้วยนั้น นายจุรินทร์กล่าวว่ายังไม่มีข่าว ซึ่งนายนฤทธิ์ ขำนุรักษ์ สสพัทลุง พรรคประชาธิปัตย์ แจ้งให้ตนทราบว่ากำลังพูดคุยกับนางสาวสุพัชรี นายจุรินทร์กล่าวอีกว่าสำหรับกรณีของนายอันวาสาและสสปัตตานีพรรคประชาธิปัตย์นั้นตนได้รับแจ้งจากนายเดชอิศขาวทองรองหัวหน้าประชาธิปัตย์ที่ดูแลภาคใต้ว่าได้แจ้งให้นายอันวาทราบแล้วว่าไม่ประสงค์ให้เข้าร่วมประชุมสสภาคใต้อีกเพราะการประชุมอาจมีการพูดคุยถึงรายละเอียดพรรคที่เป็นภายในอาทิแนวทางการหาเสียงเลือกตั้งการกำหนดทิศทางการทำงานและเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้นายอันวาหาพรรคใหม่เข้าสังกัดได้ทันเวลาซึ่งตนคิดว่ายุติธรรมโดยจะไม่มีการขับออกจากพรรคในตอนนี้ส่วนเหตุผลว่าเป็นเพราะอะไรนั้นเป็นเรื่องที่ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วการอยู่ร่วมกันภายในพรรคก็ต้องมีวินัยและปฏิบัติตามมติพรรคมิฉะนั้นจะทำให้ส่วนรวมเสียหายขณะที่ในการทำงานร่วมกันก็ต้องเคารพความเห็นซึ่งกันและกันทั้งนี้ประชาธิปัตย์ใช้วิธีการตามระบอบประชาธิปไตยในการพิจารณาเรื่องต่างๆเมื่อเสียงข้างมากภายในพรรคว่าอย่างไรก็ต้องปฏิบัติไปตามมตินั้นเมื่อถามว่ากรณีนายพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์ สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ที่มักแสดงท่าทีสวนทางกับพรรคประชาธิปัตย์จะได้รับโอกาสเป็นผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาธิปัตย์อยู่หรือไม่นายจุรินทร์กล่าวว่าอยู่ที่นายพนิษฐ์จะแสดงความจำนงอย่างไรสำหรับการพิจารณาบุคคลลงสมัครในระบบบัญชีรายชื่อนั้นจะพิจารณาไปตามขั้นตอนของพรรคแต่ขณะนี้เรายังไม่ทราบว่ากฎหมายลูกที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งจะออกมาอย่างไร เมื่อถามว่าวันที่ สิบ สิงหาคมในการประชุมสภาเพื่อพิจารณากฎหมายลูกเลือกตั้งนายจุรินทร์กล่าวว่าพรรคประชาธิปัตย์เข้าประชุมสภาตามปกติเพราะถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะสมาชิกรัฐสภาได้แจ้งให้กับสมาชิกพรรคทุกท่านด้วยทราบแล้ว เมื่อถามว่ามีใครลาไปวันกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือไม่นายจุรินทร์กล่าวว่าเอาว่าสำหรับพรรคประชาธิปัตย์ไม่ประสงค์ที่จะทำให้การประชุมสภาล่มจะเข้าสู่การประชุมตามปกติ ด้านอันวาจ่อโบกมือลาประชาธิปัตย์แน่นอนเผยเนื้อหอมมากสี่พรรครุมจีบเสนอตำแหน่งเพียบแต่ขอซาวเสียงคนในพื้นที่ก่อนหากสอบตกขอหยุดเล่นการเมืองรอจังหวะเหมาะค่อยรีเทิร์นยอมรับถูกบีบให้คืนเก้าอี้ประธานกมธ.พาณิชย์ลั่นออกได้แต่ขู่เดี๋ยวมีเรื่องอื่นตามมาอีก เมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า นายอันวาสาและ สสปัตตานีพรรคประชาธิปัตย์กล่าวยอมรับว่าในการเลือกตั้งสสทั่วไปครั้งหน้าตนจะไม่อยู่กับพรรคประชาธิปัตย์แล้วเนื่องจากคนในเขตพื้นที่ของตนต้องการให้ออกจากพรรคนี้เพราะไม่พอใจกับการทำงานของผู้บริหารพรรคแม้ใจตนจะยังรักพรรคประชาธิปัตย์อยู่ก็ตามโดยขณะนี้อยู่ระหว่างการตัดสินใจว่าจะไปสังกัดพรรคไหนเพราะจะตัดสินใจไปพร้อมๆกับคนในพื้นที่ด้วย ซึ่งกำลังสอบถามความคิดเห็นว่าจะให้ไปอยู่พรรคไหนเนื่องจากมีการติดต่อตนมาสี่พรรคคือพรรคประชาชาติพรรคเพื่อไทยพรรคสร้างอนาคตไทยและพรรคพลังประชารัฐโดยในแต่ละพรรคยังมีการเสนอตำแหน่งให้ตนไปเป็นรองหัวหน้าดูแลภาคใต้อีกด้วยแต่เสียงส่วนใหญ่ต้องการให้ตนไปอยู่กับพรรคประชาชาติเนื่องจากเป็นคนในพื้นที่เหมือนกันแต่ทั้งนี้อยู่ที่เงื่อนไขของแต่ละพรรคด้วยว่าจะยอมรับเงื่อนไขของตนได้หรือไม่เช่นหากจะไปอยู่กับพรรคพลังประชารัฐก็ต้องยอมลดหรือผ่อนปรนพรกฉุกเฉินที่ยังประกาศในพื้นที่หากทำได้ก็เชื่อว่าชาวบ้านจะยินยอมให้ตนไปอยู่ด้วยเพราะขณะนี้ก็เป็นรัฐบาลอยู่แล้วดังนั้นขอให้ทุกคนใจเย็นเพราะยังมีเวลาในการตัดสินใจอยู่ นายอันวากล่าวต่อว่านอกจากนี้ยังมีการส่งสัญญาณจากพรรคที่ตนสังกัดอยู่ตอนนี้ว่าต้องการให้ตนออกจากตำแหน่งประธานกรรมาธิการการพาณิชย์สภาผู้แทนราษฎรโดยมีความเคลื่อนไหวจากผู้ใหญ่บางคนซึ่งตนคิดว่าอยากจะเอาออกก็ไม่มีปัญหาแต่รับรองได้ว่ากรรมาธิการทุกคนในคณะไม่ว่าพรรคไหนก็ไม่ยอมแน่นอนหากจะเอาตนออกเดี๋ยวจะมีเรื่องอื่นๆตามมาอีกมากมาย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ